อืมคือจริงๆต้องบอกว่าทุกๆความสัมพันธ์อ่ะมันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีเสมอไป หลายๆครั้งเนี่ยมันจะมีสัญญาณที่มาบอกเราอยู่แล้วตั้งแต่ต้นว่า คนเนี้ยเป็นคนที่เหมาะกับเราไหมคนเนี้ยจะเป็นคนที่ทำให้เรามีความรักที่ดีไหมแต่เราเนี่ยชอบมองข้ามพวกสัญญาณเหล่านั้นซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยทุกคนก็จะเรียกมันว่า red flag เนาะ แต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราเนี่ยชอบที่จะเอาสีไปเพ้นท์มันเนาะหรือว่าบอกตัวเองว่ามันก็คงจะไม่ได้แดงขนาดนั้นหรอกมันก็อาจจะแบบส้มๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแค่จะบอกว่าสัญญาณเหล่านี้เป็นสัญญาณที่เตือนเราให้เราหนีไปแล้วก็ หลายๆครั้ง red flag เหล่านี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ไม่ให้ความเคารพกับขอบเขตของเราเนาะเวลาเราพูดอะไรเนี่ยก็จะไม่ได้สนใจอะไรเรามากเนาะอย่างที่สองเนี่ยรู้สึกว่ามีการควบคุมหรือว่าบงการชีวิตของเรามากๆเนาะพยายามที่จะจัดการให้เราเป็นคนแบบนี้ให้เราทำสิ่งนี้ หรือว่าอย่างที่สามเนี่ยทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นความผิดของเราเสมอ หลายๆครั้งเขาขอโทษแต่เขาก็จะบอกว่าแต่จริงๆแล้วคุณทำสิ่งนี้คือสุดท้ายเราจะไม่ยอมผิดคนเดียวเราต้องผิดด้วยเสมอ <laughs> อันที่สี่เนาะคือหลายๆครั้งเนี่ยไม่ยอมสื่อสารไม่ยอมพูดอย่างตรงไปตรงมาไม่ยอมรับฟังเราด้วยซ้ำเอาแต่สั่งเราอย่างเดียวหรือว่าต้องการความต้องการของตัวเองโดยที่ไม่ได้ฟังเราเลยว่าเราต้องการอะไร และข้อสุดท้ายนะคือเราเนี่ยรู้สึกว่าเราเหนื่อยเวลาที่อยู่กับเขามากกว่าที่จะมีความสุขคือมีความสุขบ้างแต่ความเหนื่อยมันเยอะกว่า ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณเนาะที่ทำให้เราเห็นว่า ความรักเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่สำหรับเราหรือเปล่าหรือว่าคนคนนี้อาจจะไม่ได้ทำให้เรามีความสุขหรือว่ามีความรักที่ดีได้หรือเปล่าเพราะว่าความรักที่ดีเนี่ยมันควรจะทำให้เรารู้สึกสบายใจเป็นตัวของตัวเองแล้วก็รู้สึกปลอดภัย